ว่าด้วยเรื่องสัญญาของสองหนุ่มฮอตจากปากผู้จัดการอัปเดตล่าสุด ยูโรต่อชัวร์เข้มยังไม่ชัวร์ ว่าด้วยเรื่องค่าการต่อสัญญากับทางสังกัดเดิมข่าวล่ามาแรงแถมล่าสุดจากปากผู้จัดการส่วนตัวของสองพระเอกฮอตเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลและยูโรยศวรรธน์ ซึ่งเรียกว่าอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่แฟนๆต่างอยากรู้กับการต่อสัญญาของนักแสดงสำหรับพระเอกหล่อเข้มหัสวีร์และยูโรยศวรรธน์ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีเพจดังออกมาคอนเฟิร์มว่าเข้มหัสวีร์ต่อแน่อยู่ต่อช่อง 7 แต่กระแสข่าวต่อมาจากผู้จัดการส่วนตัวคุณตั้มชินโชติได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องสัญญาของเด็กในสังกัดทั้งสองคนที่ดูแลเข้มยูโร โดยเพจดาราเจ็ดพันทิปได้เปิดโพสต์2โพสต์อัปเดตบทสัมภาษณ์ของคุณตั้มชินโชติผู้จัดการของสองพระเอกดังเข้มหัสวีร์และยูโรยศวรรธน์โดยโพสต์แรกไปเริ่มต้นที่โพสต์ของหนุ่มยูโรยศวรรธน์ทางเพจดาราเจ็ดพันทิประบุแคปชั่นว่า ล่าสุดผู้จัดการยูโรยศวรรธน์แจ้งยูโรต่อสัญญาแล้วอยากให้รอฟังจากปากยูโรแต่ที่ต่อสัญญาแล้วแน่ๆก็คือหนุ่มยูโรยศวรรธน์ซึ่งตนอยากให้รอฟังจากปากดีกว่าพร้อมบอกขอบคุณเนื้อหาข่าวและติดแฮชแท็กยูโรยศวรรธน์ดาราเจ็ดโฟโต้ซึ่งเนื้อหาข่าวมาจากสำนักข่าว The Entertainment โพสต์ต่อมาเป็นของหนุ่มเข้มหัสวีร์พร้อมระบุแคปชั่นบอกผู้จัดการเข้มหัสวีร์ยังอุบพระเอกดังต่อสัญญาช่อง 7หรือไม่พระเอกเบอร์ต้นวิกหมอชิตเข้มหัสวีร์ยังคงถูกจับตาถึงทิศทางการทำงานต่อไปว่าตกลงจะต่อสัญญาช่อง 7หรือไม่หรือจะโบยบินเป็นอิสระตามนางเอกสาวคู่จิ้นมุกดานารินรักล่าสุดทีมข่าว The Entertainment ได้สอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของสองพระเอกของพระเอกหนุ่มตอบเพียงสั้นๆว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันกับผู้ใหญ่ในช่องอย่างเป็นทางการ ตอนนี้เข้มเดินหน้าถ่ายทำหนังเรื่องคุธานาคีที่โดดไปร่วมงานกับผู้กำกับออฟพงษ์พัฒน์เป็นครั้งแรกซึ่งการรับงานนอกค่ายครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องต่อหรือไม่ต่อสัญญานอกจากเป็นงานภาพยนตร์ที่เขาอยากลองทำและช่องก็อนุญาตตั้งแต่แรกแล้วสำนักข่าว The Entertainment ขอบคุณเนื้อหาข่าวพร้อมติดแฮชแท็กดาราเจ็ดโฟโต้เข้มหัสวีร์และแน่นอนว่าหลังจากที่เพจดาราเจ็ดพันทิปเผยโพสต์ออกไปแฟนๆแห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ บางก็บอกว่าจริงต้องฟังจากปากเจ้าตัวเขาเองเพราะยังไม่เห็นช่องลงเหมือนกันงานนี้ถกสนั่นกับประเด็นดังกล่าวของหนุ่มเข้มหัสวีร์ต่อหรือไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามเพื่อความชัวร์รอฟังจากปากเจ้าตัวชัดๆดีกว่าค่ะ